ถ้างั้นเนี่ยเรามาดูคร่าวๆกันก่อนดีไหมท่านอธิบดีค่ะว่า
ครับ
Application SmartLands ของทางกรมที่ดินเนี่ยมีการให้บริการอะไรบ้าง ซึ่งมีอยู่ถึง 18 บริการด้วยกันครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
ลองเข้าไปดูกันค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยรายละเอียดกันค่ะ
กรมที่ดินได้พัฒนา Application SmartLands ขึ้น เพื่อรวบรวมช่องทางการเข้าถึงข้อมูล และบริการต่างๆ ของกรมที่ดินไว้ที่จุดเดียว Application SmartLands มาพร้อม 18 ฟังก์ชัน หมวดที่ 1 การให้บริการข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับที่ดิน สามารถตรวจสอบตำแหน่งและภาพแปลงที่ดินจากเลขโฉนดที่ดิน ผ่านทางฟังก์ชัน Lands Maps ฟังก์ชัน e-Lands Announcement สามารถทำการค้นหาประกาศของกรมที่ดิน เพื่อรักษาสิทธิ์ในที่ดินของประชาชน ฟังก์ชันสารานุกรมเรื่องที่ดิน แหล่งความรู้ด้านที่ดินสำหรับประชาชน ฟังก์ชันที่ตั้งสำนักงานที่ดิน สามารถทำการค้นหาตำแหน่งที่ตั้งสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ สามารถค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับนิติบุคคลจัดสรรที่ดิน อาคารชุด ผ่านทางฟังก์ชัน นิติบุคคลจัดสรรที่ดินอาคารชุด ฟังก์ชันค้นหานสลหรือ e-Lands Public สามารถทำการสืบค้นหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง สำหรับฟังก์ชันข่าวจัดซื้อจัดจ้าง สามารถค้นหาประกาศราคาของกรมที่ดินโดยตรง ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-bidding และฟังก์ชันเว็บไซต์กรมที่ดินที่สามารถเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของกรมที่ดินได้โดยตรง หมวดที่ 2 การอำนวยความสะดวกในการติดต่อทำธุรกรรมด้านที่ดิน ฟังก์ชัน EQ Lands สามารถทำการจองคิว และยื่นคำขอจดทะเบียนสิทธิด้านที่ดิน ผ่านทางระบบออนไลน์ได้ สามารถทำการค้นหารายละเอียดค่าใช้จ่าย ในการรังวัดทุกพื้นที่ทั่วประเทศผ่านทางฟังก์ชันค่าใช้จ่ายการรังวัด ฟังก์ชันการตรวจสอบราคาประเมินที่ดิน สามารถตรวจสอบราคาประเมินที่ดิน รวมถึงสิ่งปลูกสร้างบนที่ดิน จากกรมธนารักษ์โดยตรง ฟังก์ชันการคำนวณภาษีของกรมที่ดิน สามารถคำนวณภาษีอากร รวมถึงค่าธรรมเนียมที่ดินประเภทต่างๆ และฟังก์ชันขั้นตอนการทำธุรกรรมด้านที่ดิน ที่รวบรวมขั้นตอนทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดินทั้งหมดไว้ในฟังก์ชันเดียว และหมวดที่ 3 การช่วยเหลือ และแก้ปัญหาเกี่ยวกับที่ดินของประชาชน ฟังก์ชัน e-Contacts DC รับแจ้งเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน ผ่านเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดินโดยตรง สามารถแจ้งข้อมูลสำหรับผู้ที่มีที่ดิน แต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ และต้องการให้ภาครัฐเข้าไปบริหารจัดการที่ดินให้ถูกต้องตามกฎหมาย ผ่านทางฟังก์ชันบอกดิน ประชาชนสามารถสอบถามข้อมูล หรือติดตามงานได้โดยตรง ผ่านทางฟังก์ชัน Line @ที่ดิน สามารถทำการประเมินความพึงพอใจในการใช้บริการสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ ผ่านทางฟังก์ชัน ประเมินความพึงพอใจงานบริการ และฟังก์ชันการถามตอบที่รวบรวมคำถามที่ถูกถามบ่อยเกี่ยวกับที่ดินไว้ Smart Lands Application สามารถทำการดาวน์โหลดง่ายๆผ่านสมาร์ทโฟน ทั้งในระบบปฏิบัติการ iOS และ Android